สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับเซียนซองคือเก่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิมด้วยนะคะ อยู่ท่ามกลางนะคะ สวนกระทกโลกนะคะของเสด็จแม่ของเซียนซองเองนะคะ หรือว่าเสาวรสหละคุณพ่อคุณแม่อันเดียวกันบ้านเซียนซองเอิ่นว่ากระทกโลกว่าสั่น เสด็จแม่บอกว่าพุ่นไปนั่งถ่ายคลิปอยู่พุ่นน่ะ สวนแม่งามงามมากกะไหลถ่าย FC เพิ่นเบิ่งแน่ว่าสั่นเพิ่นสะอ่อนนำบ่ว่าสั่นเด้โอ้ยคุณแม่ก็ได้เนาะเซียนซองก็เลยได้มานั่งเว้าคลิป2คลิปรวดใน สวนกระทกโลกนะคะ ที่จริงแล้วนะคะ มีผักหลายอย่างคุณพ่อคุณแม่ แม่เซียนซองมักปลูกผักเนาะเพิ่นก็ปลูกนั่นปลูกนี่หลายอยู่นะคะ เดี๋ยวว่างๆสิถ่ายสู่เบิ่งเนาะอาจจะรับออเดอร์อยู่หามีคนอยากสั่งสินี้สั่งได้แต่ว่าไม่ได้ส่ง <laughs> จังสิไปส่งจังใดนะคะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะว่า สวนเสด็จแม่ของเซียนซองมีอีหยังแหน่เพื่อมี FC อยากเบิ่งอยากเห็นสันดอก แห่งไทยยังมื้อเช้าเด้อคุณพ่อคุณแม่ ตอนเช้าๆเนาะเวลาไทยสวนผักจังซี่ เบิ่งสดชื่นโลดดิจักเซียนซองเป็นหยังไปเห็นคลิปผู้นั้นผู้นี้ถ่ายเนาะเพิ่นถ่าย ทำผักสวนครัวเนาะทำพาเพิ่นถ่ายยามมื้อเช้านี่ เบิ่งสวนผักซื่อๆก็มีแห้งบัดเนี่ย เป็นอีหยังบ่บุ ในนี้เอิ้นว่าปกติบ่ เซียนซองถือว่าปกติบ่คุณพ่อคุณแม่มีไผเป็นคือกันบ่เอาเรื่องผักสวนครัวกะเดี๋ยวเฮาค่อยเบิ่งคลิปหน้าเนาะคลิปนี้นะคะ ตามที่สัญญาไว้ตามที่ได้เว้าไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ล่ะคลิปของเซียนโคราชวังหันนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ ว่าคลิปต่อมานะคะ จะเป็นทีเด็ดของน้องโอเล่นะคะ น้องโอเล่ฝันแล้ว หลังจากที่ ปล่อยแนวทางตัวเลขต่องวดคือเก่าหั่นละคุณพ่อคุณแม่ ปล่อยแนวทางตัวเลขมาให้ เซียนซองกับบุญนำโชคได้นำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งน่ะ น้องโอเล่ก็มาฝันนะคะ ฝันเห็นคุณตาอีกแล้ว คุณตางวดก่อนน่ะนะ งวดที่ผ่านมาที่มาบอกน้องโอเล่ว่าเลขล่างออก5885หั่นน่ะคุณพ่อคุณแม่ ผู้เก่าเลยนะคะ มาบอกอีกแล้วสันนี้งวดนี้เอ้า คือบอกดีบอกนำแต่สันนี้ คุณตานี่พา FC พาน้องโอเล่โศกมันหลายเทียต่อหลายเทียแล้วนะคะ ว่าจะฝันเห็นคุณตานี่แม่นโหลดดิ งวดนี้ก็ฝันอีกน้องโอเล่ว่า จังไดเนาะคุณตาอยากให้โชคให้ลาภบ่นะคะ หรือว่าอยากให้เฮ็ดบุญให้บ่อยากให้น้องโอเล่ได้มีกำลังทรัพย์บ่ เฮ็ดบุญหาบ่สันดีเอาก็ลองเบิ่งงวดนี้เนาะว่าสิเป็นจังใดเนาะคุณพ่อคุณแม่ ถ้ามีผู้โศกผู้หมานนำนะทางงวดนี้เป็นจังว่าอีกอะเฮาค่อยว่ากันถ้าน้องโอเล่อยากเฮ็ดบุญให้คุณตาเนาะเอาก่อนสิไปฟังความฝันของน้องโอเล่กะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่นะคะก่อนที่จะไปดูแนวทางนะคะก็อยากให้ FC นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เซียน2ด้วยนะคะกดแชร์หลายๆคุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์หลายๆกดแชร์หลายๆนะคะช่วยเปิดการมองเห็นให้เซียน2ด้วยนะคะช่วงนี้กะคือจังที FC เห็นละ ยอดวิวก็ลอยล้อนะคะบางท่านบางคนก็โทรมาถามแน่ว่า คือบ่เห็นลงคลิปนะคะเศร้าเฮ็ดแล้วบ่บุญนำโชคเศร้าเฮ็ดช่อง YouTube แล้วบ่แม่คือบ่เห็นมาเป็นเดือนแล้วจังซี่นะคะก็คือน่าจะ เป็น อาจจะถือปิดการมองเห็นแน่นะคะก็เลยอยากให้คุณพ่อคุณแม่ซอยๆกันแชร์หลายๆเนาะจะได้เปิดการมองเห็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาแชร์แล้วกะมาฟังตัวเนาะว่าน้องโอเล่มีแนวทางอีหยังมาฝากก่อนสิไปเบิ่งแนวทางใหม่นะคะก่อนสิไปฟังความฝันเดี๋ยวเฮามาทวนกันก่อนว่า แนวทางตัวเลขนะคะที่น้องโอเล่ปล่อยออกมาในชุดตองวดนะคะเป็นตัวใดนะคะเพื่อจะได้สัมพันธ์กันนะคะเพราะว่าความฝันของน้องโอเล่กับมาเข้ากับสูตรคำนวณที่น้องโอเล่ปล่อยมาเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะคืองวดเมื่อกี้เปียบเลยนะคะนี่ เอาเบิ่งแนวทางตองวดสูตรคำนวณของน้องโอเล่ก่อนนะคะ น้องโอเล่ปล่อยออกมาตองวดนะคะ หลังจากที่เลขรัฐบาลออกได้ประมาณ2มื้อนี่ละคุณพ่อคุณแม่นะคะมือ2มื้อนี่ละน้องโอเล่ก็ได้ปล่อยออกมานะคะ เด่นวิ่งไปที่4กับ6นะคะ พร้อมฟันเน้นๆไปที่6มาแน่นอน 1,000,000%นะคะ จับคู่มาให้ก็มี6 4 6 7 6 8 6 1 4 7 4 8 4 3 แล้วก็42นะคะส่วนโตน้องโอเล่เพิ่นเน้นๆอยู่3หางเนาะในส่วนเลขจับคู่นะคะ เน้นๆไปที่64 67แล้วก็47ค่ะ และก็มีฝากเลข3ตรงมานำนะคะให้มาทั้งหมด5หางคุณพ่อคุณแม่ มี847 864 743 844แล้วก็567ค่ะ ทวนสูตรคำนวณให้ FC ได้เบิ่งก่อนนะคะ หามีหลายท่านหลายคนพลาดไปเนาะอาจจะบ่เข้าใจว่ามาสัมพันธ์กับความฝันจังใดเนาะอีหยังจังสินะคะเซียนซองก็ถือโอกาสทวนให้ฟังเนาะ เอาบานนี้เบิ่งสูตรคำนวณเสร็จแล้วนะคะเฮามาฟังความฝันน้องโอเล่นะคะนี่น้องโอเล่ส่งมาให้แล้วนะคะเดี๋ยวเซียนซองจะอ่านให้ฟังว่าน้องโอเล่พิมพ์มาว่าจังใดเนาะ ความฝันนะคะตรงกับใบแนวทางเลยไอ้น้ำโชคนะคะน้องโอเล่เพิ่นกุยไล่กับบุญนำโชคเนาะ น้องโอเล่ฝันต่องวดนะคะฝันว่า คุณตานะคะจูงมือเด็กมาให้น้องโอเล่เลี้ยงนะคะคุณตาจูงมือเด็กนะคะมาให้น้องโอเล่เลี้ยงนะคะ แต่เด็กคนนี้นะคะที่คุณตาจูงมานะคะ มีแต่ไห้มีแต่ร้องไห้ ร้องไห้อย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็เอามือปิดหน้าว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่ เอามือปิดหน้าไว้แล้วก็ไห้ นะคะแต่ว่าน้องโอเล่นะคะเห็นเลขอยู่แก้มเด็กน้อย เห็นเลขอยู่แก้มเด็กน้อยเป็นเลข638ว่าสั่น638นะคะ แล้วก็เห็นอีกตัวหนึ่งนะคะก็คืออยู่บนหลังเท้าว่าสั่น กับอีกตัวหนึ่งอยู่ทั้งหลังเท้านะคะหลังเท้าของเด็กคนนั้นนะคะเป็นเลข84คุณพ่อคุณแม่ ก็คือสรุปว่าเห็นเลขอยู่แก้มเด็กน้อยเป็นเลข3ตัวก็คือ638นะคะแล้วก็เลข2ตัวนะคะเห็นอยู่เท้าเด็กเนาะ เป็นเลข84ชัดเจนเป็นตัวเลขกับมี638กับ84นี่แหละแต่ว่า อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่เนาะว่าจะตีเป็นอีหยังนะคะอาจจะ ตีเป็น เท้าเด็กน้อยนะคะเป็น5บ่นะคะเป็น584บ่นะคะกะลองพิจารณาเบิ่งเนาะน้องโอเล่เขียนตัวเลขมาให้เซียนซองแค่นี้นะคะเดี๋ยวเซียนซองขออนุญาตเขียนลงกระดาษแผ่นนี้ก่อนเนาะ ความฝัน ถือว่า นี่ล่ะ มาตรงกับสูตรคำนวณของน้องโอเล่เป๊ะเลยคุณพ่อคุณแม่ จีว่าจังใดดีนะคะ ทั้ง638แล้วก็48นี่ เอ้า มี63เซียนซองอีกแล้วดิ เฮ็ดจังใดเนาะบาดนี้สิโดดซัก63บ่งวดนี้ <laughs> 638แล้วก็48เนาะสำหรับเลขความฝันนะคะของน้องโอเล่นะคะ นี่ ได้เลข3ตัวแล้วก็เลข2ตัวคือเก่าเลยนะคะ แล้วก็มาตรงนี่สูตรคำนวณของน้องโอเล่ก็มี48นะคะ ตรงกันเลยนะโอ้น้องโอเล่เห็นเป็น84อุ้ยเส้นซองก็ได้เอ้า ขออนุญาตเขียนไว้แล้วลืมคุณพ่อคุณแม่ เอา84ใส่น้ำที่จริงน้องโอเล่เห็นเลข84เด้อจ้าบ่แม่น48เส้นซองเขียนผิดก็เลยเอา กลับไว้น้ำแน่นะคะซื้อเลขบ่กลับมันสิตับแตกตัวคุณพ่อคุณแม่เอานี่ <laughs> โอ้ยแดดก็มาพอดีเฮ้อ เอาฝ่าวเด้อตะเว้นอย่าฝ่าวคอยลงมานะคะเดี๋ยว FC จะมองมาเห็นตัวเลข นี่คือเลขความฝันนะคะเห็นเป็นเลข3ตัวก็คือ638นะคะส่วนเลข2ตัวที่น้องโอเล่เห็นอยู่เท้าเด็กน้อยนะคะ84นะคะคุณบอกคุณแม่เส้นซองที่แรกเส้นซองเขียนผิดนะคะที่จริงน้องโอเล่เห็น84เด้อจ้ะนี่เนาะ กลับให้เลยนะเส้นซองกลับให้เลย4884นะคะ <laughs> บ่อยากเสียเวลาลบเนาะ เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ที่เด็ดแค่นี้ยังบ่พอที่คุณพ่อคุณแม่ เฮ็ดจังได๋เฮาจังสิลบ แสงแดดตรงนี้ได้น้อบาดนี้เอาเดี๋ยวเซียนซองหามุมแป๊บนึงนะคะ เอาใหญ่มุมมาทางนี้ดีจักหน่อยคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเริ่มลองเบิ่งก่อน ไข่ก็เมื่อกี้แน่จักหน่อยอยู่นะ <laughs> แม่นบ่ล่ะแม่นไข่หรือบ่ไข่นะคะ ที่เด็ดความฝันยังบ่พอนะคะในคลิปนี้ น้องโอเล่มีที่เด็ดมาอีกนะคะนี่ เพิ่นส่งสิละมาให้เซียนซอง ชุดขวัญใจคนแก่ที่มีงบน้อย3ตัวตรงโต๊ดแล้วก็2ตัวบนล่าง2คู่เน้นๆป๊าด อย่าว่าเอาใจคนแก่หรอกเอาใจทุกคนเลยแล้วกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะบางท่านนะคะ งบบ่หลายอยากได้แขนๆฟันมาก่อนนะน้องโอเล่ฟันมาเบิ่งกันนะ สิฟันโตใดในงวดนี้อ้าว สำหรับ3ตัวตรงโต๊ดที่น้องโอเล่ฟันมานะคะที่เด็ด โค้งสุดท้ายถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายละคุณพ่อคุณแม่ น้องโอเล่ฟันมาให้เลย714ป๊าดคืองามแถบันนี้714นะคะแล้วก็เน้นๆถ้าสิตัดเอานี่ เน้นไปที่41ว่าสั่น ส่วนเลข2โตบนล่างเนาะที่น้องโอเล่ฟันมา2คู่นะคะก็คือ4224แล้วก็7227นั่นเองค่ะ คืองามแท้นี่แต่เลข4224นี่คือสิบ่ได้แล้วล่ะคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็กับบางพื้นที่เนาะแต่ว่า7227นี่คิดว่ายังสิพ่อหยิบพ่อจับทันอยู่นะคะเดี๋ยวเส้นซองเขียนเราให้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอก่อนนะคะ ฝ้าวจนดิยังบ่ทันได้เขียนยังอยู่เส้นซองนะ ฝ้าวมาเว้าฝ้าวมานำเสนอนะคะก็เลยบ่ทันได้เขียนให้ FC ได้เบิ่งเนาะ ชุดขวัญใจคนงบน้อยนะคะ คน งบน้อย3ตัวก็คือ714นะคะแล้วก็ฟันเน้นๆไปที่4114เนาะ ส่วนเลข2ตัวบนล่างนะคะ ก็คือ4224แล้วก็7227ค่ะ สวยงามสวยงามคุณพ่อคุณแม่ เอาลองพิจารณาเบิงนะคะนี่ละ โอ้ ถือว่ามาตรงกับสูตรคำนวณของน้องโอเล่เกือบทุกตัวเลยนะคะตัวเด่นๆนี่เนาะเอานี่เข้ากันเบิดทุกอันทุกแนวเอาโลด <laughs> <laughs> เฮ็ดจังใดสิบ่ได้โดดซักแนวทางของน้องโอเล่บ่บัดนี้ อย่าลืมเด้อคุณพ่อคุณแม่ฝีมือน้องโอเล่ก็บ่ธรรมดานะคะบ่ว่าสิเป็นสูตรคำนวณนะคะบ่ว่าสิเป็นเลขความฝันนี่งวดนี้แถมที่เด็ดคัดให้เน้นๆพร้อม ถือใจ FC คักๆนะคะก่อนอื่นแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ นี่เอาแคปไว้ถ้าเบิ่งไว้ถ้าขยายเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอาบานนี้ ชัดเจนสวยงามนะคะ คิดว่าถือใจ FC หลายท่านหลายคนอยู่นะคะ714นี่ เห็นอยู่ไสเนาะโอ้ มือนี้ สัมภาษณ์พ่อเซียนสุระนะคะผู้เฒ่านำโชคก็มี714คุณพ่อคุณแม่ ห่วยมันสิมาอีหลีบ่1441นี่หึ <laughs> แห่งโดนแห่งลายมือแห่งใดลายตู่ที่เซียนซองกระไดเอ้าวิเคราะห์ไปเรื่อยๆเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะยังอีก5-6 มือคุณดอกนะคะมีเวลาได้เสี่ยงฝันอยู่นะคะลองวิเคราะห์ลองพิจารณาเบิ่งนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทางช่องก็เอามานำเสนอให้เป็นแนวทางซื่อๆนะคะบ่ได้มีหยังมาการันตีเนาะว่าเลขจะมาแน่นอน 100% นะคะ FC วิเคราะห์เบิ่งดีๆนะคะไต่ตองดูดีๆนะคะ คือเก่าเหมือนเดิมชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะทุกๆอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วคุณพ่อคุณแม่ชัดเจนแล้วนะคะเว้ามาหลายนาทีแล้วนะคะเจนซองกะจะได้ฝ่าวไปหาแนวทางอื่นนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เอามาประกอบการตัดสินใจหลายๆทางเนาะเอาคลิปนี้กะต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ